มายกสะดุ้งน้ำกันพี่น้อง ว้าวมาแล้วมาแล้วเสือพี่น้องทุกบาทเนี่ยบาทแรกแรกมันอ้าวบาทแรกแรกมันก็เป็นนิสีเนาะเด้อ ปลาสลิดว่างานติดเป็นหมูเป็นหมูค่ะ สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบาดำครับ
นี่ฝายน้ำล้นย้ำน้ำหลงนี่แหละค่ะ
นี่ครับ
ตะเว้นค่ำคอยเนาะค่ะเฉิมกันเลยพาพี่น้องร้องมายกสะดุ้งสั้น
โอ้เริ่ม
บังเอิญว่ามือนี่ปลาน่ะมานอีหลีให้พี่น้องเบิ่งแนวได้ไปน่ะเถอะ
ลงนะครับ เอ
ว้ายนี่ลืมเขาบอกอยู่ตีนสะดุ้งเนี่ยมันมีตายไปแล้วบ่
รอบแรกครับพี่น้องอันนี้ถึงยังยึกถึงยกแล้ว ยังดิ
ไปออกซ้ำโอ้สามสามตัวออกตัวนี้ปลาสลิดกำลังมาอีหลีพี่น้องดูปลาสลิดล้วนๆเนาะบ่ำเนาะอืมเอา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 
มองบอก มาครับ
ตัวนี้นะได้นี่นะ อืม
นี่อย่าปากอย่าปากเลย อย่าปากอย่าปาก
มารอลุ่นเด้อพี่น้อง
ดักเอาครับดักเอา
บาทละสองตัวกับม้วนละปลาสลิดนะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาเตียนทำอุ้ยออกเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวน้อยตัวน้อยเพิ่นเฮ้ยปลาขาวกับถือสามตัวเนี่ยบำตัวเบิ้งซอยเสร็จแล้วจะไม่เห็นหงดิเนี่ย
อืม นี่ อีก
ขาวได้สมแล้วได้สมแล้ว โอ้ยคู่กับไม่ได้เอาลงมาจะลงมาคือเก้ากันมาเนี่ย ปลาขาวค่ะ
โอ้เตียนด้วยเลยนะเธอย้ำมาข้างต้นไม้อีก
เมน เป็นด้วยหลังยกประทันน่ะเพื่อสิยืนตึกขึ้นมาเนี่ยขามันสั่นน่ะ
มัน เออละเออย้ำมาทางนี้ละ เฮ้ยยกเลยยกเลย ไอ้จงไม่โดน ไอ้โจโดนไอ้โจโดนถึงแล้วนะ
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วหิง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 ว้ายปลาโลดปลาโลด
นี่ พี่พี่อีกตัวนึงพี่
โอ้ยอยู่ใส่อีก ปลาโลดบัมปลาโลด สลิดสลิดสลิด อันนี้ก็ดีไง โอ้ยตายเฮ็ดจังไงบัดนี้ ออกมาออกมา
มารถขมานครับ
ปลาโลดแล้ว รถกับมาละเพราะว่าตะกี้เท้าน้ำลงสิเนาะครับชาวบ้านมันจะมาอยู่กันเป็นหมู่ เขาจะมาอันนี้ก็ มาตึกป่าหนังเนี้ยมือแรงนะคะเป็นพวกปลารดปลาดุกพวกเนี่ยค่ะนั่นแหละ ก็จะเป็นปลาหนังคำย้ำแรง
ไป
ซิดไปพี่
เอาละมันเฟียปลามานี่ เอาเลยเอาเลย ถึงแล้วนะปลาขาว
โอ้ยพูดนะบ้า
สลิดสลิดตกน้ำ
ออกซ้ำโอ้ยปลาเสียมาอีกแล้วปลาขาวกับห้าหกห้าหกเจ็ด หกเจ็ดโอ้ยยังมีหมกป้องขาดเด้อลูกเด้อสะดุ้งเห็นว่ามาตรฐานมือนี่นะ
สะดุ้งหมานเนาะ
อืม ปลาสลิดไงเนาะปีนบึ้บออกเนาะ
สลิดเพิ่น
เพิ่นบ่ถือแต่ว่าเพิ่นไปปีนขาถือกันเผาบ่ถือเดี๋ยวก็ถือเขานี่แหละเสื้อโหลดปลาสลิดบ่หนีนะมือนี่ได้เกือบสาวแล้วเนี่ย ปลาเสียมมาอีกแล้ว เสียมปลาตอง ปลาสูตร ปลาเสียมสมัยใหม่บอกคือเป็นโตงสิว่าเป็นปลานาหนูบุญมา
ไม่เป็นปลานางไปยังคุณมาเลย
เออว่าเป็นปลานางบ่ลูกปลานางนี่เนี่ย เป็นปลาหนาใหญ่ๆ ตัวนี้ตัวเงา
เสียงกับบ่เดี๋ยวมันจอบบอล
มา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 
มาอีกแล้ว
อืม
ดุงดุง
โอ้ยออกตัวนี้
ดุงดุง ออกแล้ว
อืมโอ้ยบ่ำที่จริงมืออื่นเธอถางฟรีแล้วบ่ำเห็นว่าป่ามันมาเปื้อนมองน้ำยังไหลอยู่เนี่ยเห็นปะเนี่ย
เออ
เนี่ยยับไปมองทางทางออกมานี่เลยเนี่ยเนาะ
เห็นครับ
พอดี เพราะว่าน้ำก็สิคอยลงได้ส่วนแต่ว่ายังไม่คอยดอกทางเทิงยังเหลือหลายอยู่
น้ำเหลือไหลอยู่มันเปล่งออกมาเรื่อยเรื่อย
แม่ แต่ว่าคนจะได้เฮ็ดนาเร็วปีเนี่ยค่ะ น้ำลงแล้วแต่ว่าเขาสิตายบ่แรงค่ะเบิ่งเด้อแต่ว่ามันเฮ็ดเขื่อนดีอยู่ดอกมันก็มีหม่องระบายหม่องเป้งหม่องออกอยู่เนาะ
เอาว่าละว่าดูยกเลยเอาอึ๊บ
ตึ๊ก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 อย่าออกเด็ดขาดนั่นสิไปใส่ปลาสลิดหมาเมทอกันหมดค่ะ
นั่นถือแล้วนะถือแล้วนะ นั่น ตัว โอ้เสียขึ้นไป
เสียขึ้นอยู่
<laughs>
มันอันตื่นเต้นเด้ขันป่าใหญ่ถึกน่ะเพราะว่าอย่างที่ มันเต้นเนาะน้ำสะดุ้งเขาก็เต้นตึกตึกเลย อุ้ยไม่อยากคำเด้ มาตะเวนเนาะแล้วเสริมก็คิดว่าป่าตะเวนก็คือสิบ่ถึกจังสินะเพราะว่าช่วงสี่โมงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยมันฮ้อนเนี่ยมันก็บ่ค่อยหลงบางมือน่ะมันลงเส้นเพิ่นกับหัวตะมาบางนึงนี่เนาะ
เนี่ยเพิ่นก็รู้เวลาลง
สงสัยแต่ว่าเพิ่นเอาโคมมาพร้อม
ถึงแล้วนะถึงแล้ว
นั่น
ถึงแล้วปลาขาวปลาขาว
โอ้ยปลาขาวบำว่ามีปลาขาวบำขาวหมุนล้วนๆขาวหมุนล้วนๆตากบ่ได้เด้อค่ะเพราะว่ามันเป็นปลาซุปเด้อพี่น้อง
ปลาขาวล้วน
ปลาซุปตาเพราะเป็นปลา ขันเอาเส้นสามมันเนี่ยสิเป็นปลาที่แบบว่าเป็นกุ้มเป็นมูตักเอาอะไรอยู่นี่ปลาสมาติดหมอง แต่ว่าถือบาทละหลายอยู่ค่ะ เถิงเอาด่างไงอีกเด้ มันก็ซุปไปหมด โอ้จังสิงก็เป็นตะยกละเนี่ยพอได้เจอละโตกก็ดีใจละอันนี้หมาหาคุณน่ะ เนี่ยเขาแม่นน่ะเอาจิตศอกมาอันเส้นสามนี่โห พี่น้องจะได้เห็นตุ่มกันอยู่ด่างไหมไหมเราบ่มีเหอะบ่มีหยังเนี่ยเนาะตึกงามตึกดีอีกเนี่ยค่ะห้องน้อยๆเนี่ย
มีแต่น้ำ
อืม
เนี่ยน้ำไหลลิดลิดลิดต้องยับไปอีกจังหน่อย โอ้คำแม่งเชือก
ว่าอีกวะ
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยนี่ถือก็ได้มาเลยถือแล้วนะ
นั่นบามสองตัวบางหลังหมดสองบามสามปากอย่างนี้เนี่ยต้องคอยระวัง
ถือแล้ว ถือแล้วคำมาปลาหนัง
ปากอย่างนี้ ปากอย่างนี้กับปลาเขียนนี่ได้หมกกัน จิตเขาหน่อยเดียวกับขันหลุดดิปากอย่างนี้นี่เห็นปะจิตหนึ่งไม่ได้ต่ำเขาซ้ำว่าละ
ตกซ้ำ อืมเสียดายครับ
อยู่โฮมเนาะ
ไม่เอาไม่เอาไม่
เอาละเอาละ
ถือแล้วถือแล้ว
มันเต้นดงมีแมนรถ เอาใจละเหรอโอ้นี่เด้นี่
รอด นี่ไปยัง
บ่เห็นหู ขาวแหละ
ได้ใส่ไฟแฟลชนะครับพี่น้อง
ปรับหัวแหลงสินะ แต่ว่าผู้ลังคนว่าบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงเนี่ยป่าถึกเด้ เอาแต่ละแตะมือละเนาะ
เดี๋ยวเต็มมือ
แต่แตะมือภาษีแลนเขาเสริมกันว่าเด้ เขาก็เอาไว้ที่เขาสะดวกเราเสริมเฮ็ดเวียกหลายพี่น้องซุมื้อนี่นะ อีหลี เฮ็ดเฮ็ดเวียกหลายดองปูซอยแม่แล้วก็เลือกปลาแดกซอยแม่
ก็สิแล้วเวียก
เอาบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะค่ะรายได้จากการเฮ็ดอัน YouTube เฮ็ดอันเพจนั่นสิมันก็บ่ค่อยมีละซุมื้อนี้นะ หลายเดือนมาแล้วเด้ค่ะแต่ว่าเสริมบ่ยอดทอซื้อๆเด้ แต่ส่วนสินค้าน่ะบ่แม่นว่ามาเน้นขายสินค้าเด้ค่ะสินค้าเขาน่ะขายแต่ใดแต่ไรล่ะมันอันมีตามที่กำลังเขาเฮ็ดหาได้เนาะ ป่าบ้าน่ะ ป่าดิน่ะบัง
ปลาขาวปลาขาว
ไม่เห็นหง เบิ่ง มาลูกมาบัดนี้คำแล้วเด้ป่าหนังกับมาป่าเก็ดกับมา
ปลาดุกว่ะ
สอนป่าสลิดบ่แม่นหยังดอก สาวเมได้อยู่ได้หนึ่งบัง
ได้สาวแล้ว
สาวและฉันว่าตามที่ฉันห้องจนคอแห้งอยู่เนี่ยเดี๋ยวน้ำมากินเนี่ย
เอายกกัน จะไม่กิน
หัวตะตั้งนึงน่ะ
ไม่ ถ้าถือก็ดิ
เต้นไหมลูกเต้นไหมลูกอีหยังนะ
นี่ถือก็ดินี่ นี่ปลาขาวรอดเนี่ย
ปลาหยังโอ๊ยปลาสูตรหรือปลาขาวก็นึกว่าเป็นใบไม้ไม่ได้เป็นปลา
ปลายังไม่ไม่
มันเป็นปลาเป็นใบไม้
ไปครับ
สองมึงดูคำมาสิ
ถือก็ดิ
โอ้นั่นตัวนึงเยอะของกูนะบัง
ถือเดือนสอง
สองสามสี่อ้าอย่าออกเลยลูกอย่าออกเด้อ สี่ตัวค่ะ ยาเด็ดขาดยาเด็ดขาด เอาขาวแม่ ขาวให้อยากได้อยู่ เขาจะไปขั้นสมเด้อได้แล้วล่ะคอยว่า เนาะ
ได้อยู่
ได้อยู่สมหน่อยได้ล่ะเว้ยเว้ย
เยอะไปเออแต่ลงตรงไว้
นี่ตัวนึง นี่ละใบไม้นี่ละคอยว่าตะป่าเนี่ย หาโตพี่น้องดูสิ
สี่ตัว ล่างพร้อม
ต้นหนาได้ปะเนี่ย
อืม
ทอกันหมดรุ่นเซนสาม
ตรงยับไม่ใกล้
รุ่นสองเซนน่ะนะ มันก็เลยบ่อยู่มันพอดีสุบ ยกง่ายน้ำบ่เลิกอีก
น้ำอะไรกันบ่แห้งมันเนาะแต่อยู่ข้างในแห้งหน่อยนึง
อืม แห้งแต่แห้งลงได้ผู้ใดคาสลุงแข็งมันบ่แม่น้ำทางน้ำออกจากท่อซื่อๆ เออปัจจุบันเมื่อนอนบ่เนี่ย
สงสัยลง ลงไปละ
ให้มันแรงแบบนี้ว้าย
เป็นเฟียอยู่อะ
ฟังที่ล่ะ เขาไม่ได้ย้อนไปไกลดิ
ยกเลยเหรอ นี่ถือเล่น
โอ้ยสามแล้วมันบัมเห็นสามแล้วแต่ว่าสุบหมดเดี๋ยวจังไหนบ่เห็นหู โอ้ย ตายตายตายสุบนอกหมด เอาได้ก็เอาเด้อนั่นรุดหนึ่งเหลือตัวสุดท้ายลูกใกล้จะหอดมือแม่แล้ว
ตกละ
ใกล้จะหอดมือแม่แล้ว เหลือตัวสุดท้ายกับว่าสิว่าไงวะหืมหืมหืมเหลือตัวสุดท้ายสิว่าไงวะหันบ่เนาะ หันบ่เนาะเนียนบ่หันอยู่ หันอยู่ปัดโหกาได้โตเดียว
มันได้เหยียบเอาครับ โอ้ยบ้านนะ
บ่อนลงลุมไปเลย
จนมืดนะครับจนค่ำเมา แถวถือช่วง ทับ
บ่ายสาม
เอามายกต่ออีกครับ
มาหลดเฮามืออื่น ก็ต้องไปยกหมองใหญ่เนาะ
ทางหมองนี้ถือแล้วตัวหนึง
ใส่
อันนี้อันนี้
นี่ปลาปะเนี่ย
ปลา
ปลากระเงี้ยงเนี่ยเลยเนี่ยหลีบัง เบิ้งซอยฉันเนี่ย
อย่าสาวสิ
อืม
สาวไปให้ดิ
อืม นึกว่าปลาขาวนี่แล้วก็สีขาวนี่
ไปครับ
พอดียกอยู่ตรงนี้ มันมีเหอะอีก
ยกเลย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 
โอ้ปลาสลิดเนี่ยนอนบ่เนาะ
จึง
มวนมวนดิปลาสลิด
เพิ่นคำเราเพิ่นหาบางอย่างที่เพิ่นมาหาสาวหัวแรงไปครับ
เลี้ยงไว้ถึงได้ เบิ่งดูเบิ่งดูเด้แมนบ่เป็นป่าบ้านน่ะตัวขาวยุบฟังนั่น แมนยุบตัวนึง
เมียนตัวหนึง
ทันปะ โอ้ป่าถือๆเด่นจ้ะแต่ว่าคันช่วงสามทุ่มเพิ่นว่านี่ที่ป่าหนังล้วนๆเขาก็บ่เคยมาตึกดอกล่ะ เออนี่ก็ต้องมาเฮ็ดงานอีกเด็ดพี่น้อง มาทำงานอีกค่ะ มันก็ตึกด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 ึก สะดุ้งปีนบ่เออบัดไทยสิบ่ถือกับบ่ถือตลอดเนาะ
บ่ถือเลยนะครับพยายามไปถือได้แล้วติ
อืม
นั่น ยามบ่ถือบ่มีเลย
บ่ได้ดินี่ อ๋อ
ปลา
เอาถือเสย
ปลาหรือไม่ไม่ ปลาบู
บัว
ถือเสียเนาะลุง
ไปอยู่บ้านน้ำข่อยเจ้าปลาบูนี่ส่วนหลายจะเต็มสาแล้วเลย
ไปครับ
ถ้าสิใหญ่บ่ใหญ่บ่รู้
ยก
เศร้าๆถือๆยังตายแล้วนี่เด้อไปว่านะปลาน่ะ หมาเด้ มาผู้เดียวกันนะ
เดี๋ยวเถอะ บ่พอเก็บสะดุ้งแล้วบ่เฮา
เดี๋ยวลองมึงอีกก็นั่นนั่นปลายังบังตองตองตองโอ้ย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  ตองเขามีปลาสลิด ตองกับมาได้อยู่เรื่อยๆเนาะ ฉันนั่นเป็นตองแตบตองแตบกับพอนั่นอยู่ดอก พอเลี้ยงไว้อยู่บัดเพิ่นฉันเพิ่นได้กินดีซะแท้ๆเพิ่นกับซ้ำปลาอันหยังก็ มันก็งามอยู่
ยกเลยยกเลยยกเลย
ลูกมาดูลูกมาดูลูกปลาหนังนั่นนั่นนั่นปลาหยังตองอีกแล้วป่ะ
ตอง
ปลาหยังบัม ปลาสูตร สูตรใหญ่อยู่ดินี่ซ้ำนี่ สูตรสามเซนห้วย เออสูตรอีหลี เอาจากบาทกันเด้อ มามา ปลาเต้นออกหรือว่าปลาถือว้ายบำปลาขาวหลายอยุดตัวน่ะ
รอด
โอ้ยมันรอดหวะ ไม่เห็นหู บุน่ะตัวนั้นแม่นบ้าน่ะมันปลากระแยงบุน่ะ เห็นปะนี่นะ เป็นปลาปะ เออปลาอีหลี ขาวค่ะ โอ้มันหลายโตอยู่เด้อมึงนี่ กับหมาเรื่อยๆอยู่ดิเนาะ
มา
นี่ล่ะเพิ่นมากวดนะพี่น้องอุ้ย เพิ่นมากวดตอนซ้อนตอนซ้อนดิมันใส่ด่างอันหยังก็ด่างประมงน่ะ มันของน้อยๆหนึ่งมันบ่หลายย้ำน้ำย้ำแรงน่ะ กวดแต่ว่ามันก็บ่ได้ค่อยได้ปลาใหญ่หรอกค่ะได้ปลาน้อยนี่แหละอันเอาไปเฮ็ดปลาแดกมันสิงามได้ปลาพวกนี้ ดึกดึกไม่ลุกดึกไม่ลุกนี่ยัง เอาอีกสามนับให้ได้เอาสามบาทก็ได้เอา โอ้ยบำหลายหลายบำนะโอ้
ขาวเลยวะ
ปลาขาวหมุนเอาเบิ้งดูเนี่ย ปลาขาวหมุนนะอยู่ดีอยู่อันนี้ปลาสูตร เพราะว่ามันโตกลม เอ้ยถืออยู่มอมอนี่ดิที่จริงนะเอาบาทสอง เดี๋ยวลงมอมอนี่ดอก
อืม
ยังมือแรงนิ่งดีเด้ไม่ค่อยได้ยินเสียง นี่นะเอาบาทสุดท้ายแล้วเป็นไงนะ บาทที่สาม
ใช่ สุดท้ายแล้ว
อหย่างเต้นต้องมึง
มา
อ้าวจบเกมพี่น้องมาเบิ้งป่าเขาปะเนี่ยอหย่างมีอหย่างบ่อยู่นี่เขาจะควรเป็น
อ่า
โอ๊ยมึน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 กวมถึง
อู้เดี๋ยวไหลนี่เนาะ
กวมถึงคู่ คู่บังรู้อยู่บ่บำ
นี่
นี่เด้เสื่อมว่าป่าสลิดนะพี่น้องทอกันเหมือนไม่โตนอ้วนค่ะ สาวแม่อยู่ดอกเด้อเนี่ยมึงรู้ปะนะ
หาม
สลิดเด้มันเป็นปากกระเดือดเด้นี่ พี่น้องเห็นปะ นี่ แมนมืดนี่นี่นี่มองแหลงหันถือเป็นหมูเป็นหมูค่ะไปเบิ้งในอีพีนั่นสิเห็นพี่น้องเห็นนี่โอ้เพิ่นมาน่ะใครมาจากบ่ายสองนะบ่มเนาะมือหนาค่ะกูนะสลิดมิตรแม่งามๆสดๆไปเนี่ย
นี่
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะคำแล้วเด้อค่ะอยากตึกต่ออีกอยู่แต่ว่ามันกะคำแล้วเนาะไปเห็นหงไม่ได้โคมลงมาพร้อมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เบาแต่สวัสดีครับ
เฉิมหักพี่น้องเด้อค่ะ